โปรแกรมหนังประจำเดือนมิถุนายน 2568 สัปดาห์แรกในเครือเมเจอร์นะครับ หนังที่เข้าเรื่องแรกของเดือนนี้ก็คือเรื่องนี้ครับ เรียกมันกลับมาหลอนหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Bring Her Back ผลงานของผู้กำกับออสเตรเลียผู้เคยสร้างผลงานอันลือลั่นจับมือผี Talk to Me นะครับ เรื่องนี้เข้าฉายตั้งแต่กลางคืนรอบทุ่มของวันจันทร์วันอังคารสิวันอังคารที่ 3 มิถุนายนก็เลยถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนี่ก็คือเรื่องที่ 2 ของเดือนเข้าฉายตั้งแต่วันพุธที่ 4 มิถุนายน ภาพยนตร์ในจักรวาลจอห์นวิกนะครับถือว่าเป็นลำดับที่ 5 ต่อจากจอห์นวิก 4 แต่เรื่องราวนั้นอยู่ระหว่าง 3 กับ 4 นะครับนำแสดงโดยอานาเดออามาสและก็เมียเคียนูรีฟมาร่วมด้วยครับ เรื่องนี้มีคนดูเยอะมาก วันพฤหัสบดีที่ 5 มีหนังเข้าเพิ่มอีก 3 เรื่องครับเป็นหนังผีสยองขวัญจากอินโดนีเซียเรื่องคำสาปแห่งเขาเกเดเรื่องหนึ่งและอีกเรื่องหนึ่งเป็นสยองขวัญจากไต้หวันครับไลฟ์ติดผี 2 เรื่องนี้คะแนนใน IMDb ยังสู้เรียกมันกลับมาหลอนไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าก็เป็นหนังทางเลือกที่ค่อนข้างหลอนพอสมควรทีเดียวมาเป็นขวัญใจคออนิเมะครับไคจู Number 5 พี่โอกำลังจะเข้าดูรอบ 2 ทั้งหมดนี้พี่โอมี สัปดาห์นี้ทุกเรื่องมีรีวิวในช่องนี้ทั้งหมดนะครับโดยไม่มีเงื่อนไขและสำหรับเรื่องสุดท้ายเข้าฉายตั้งแต่วันศุกร์ที่ 6 มิถุนายนเป็นภาพยนตร์อินเดียเรื่องสุดท้ายนี้เป็นเรื่องเดียวที่ใช้ M+ ไม่ได้ของสัปดาห์นี้นะครับชื่อเรื่อง Housefull ภาค 5 นำแสดงโดยอักเชกุมารและดาราชั้นนำอีกมากมายถึงคะแนน IMDb จะไม่ดีแต่ว่าคนผู้ชมเยอะมากครับ เปิดตัวที่อินเดียวันแรกก็ได้เกินกว่า 200 ล้านรูปีและในเมืองไทยรอบทุ่มของวันนี้มีคนดูเกือบเต็มครับที่สุขุมวิท